พระราชบัญญัติเวนคืนที่ดินหลักการเหตุผลเขามาเพื่อว่าประเทศต้องมีการพัฒนา โครงการที่มีการพัฒนาแล้วที่รัฐมีไม่พอ พูดง่ายๆเลยค่ะ ที่รัฐมีไม่พอที่จะทำการพัฒนา เห็นไหมคุณเห็นไหมถนนอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลย ทั้งอ่างเก็บน้ำป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆเดี๋ยว ป่าสักชลสิทธิ์นะแก้ปัญหาเฉพาะแก้ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครมากที่สุด ประโยชน์ก็คือหน้าแล้งก็ส่งส่งน้ำให้ภาคกลางนั่นคือประโยชน์ที่ที่เขื่อนสร้าง แต่กว่าจะได้เขื่อนนั้นมาเนี่ยคุณรู้หรือไม่ต้องเวนคืนที่ดินเป็นหมื่นๆไร่ทั้งที่ดินที่เหนือเขื่อนกับที่ดินที่ใต้เขื่อน แบบเนี้ยคุณลองคิดดูกว่าประชาชนจะยอมรับอ่ะ โครงการเวนคืนส่วนใหญ่รัฐเพื่อทำเพื่อสาธารณประโยชน์คำนึงถึงประโยชน์สาธารณะแต่ไม่ได้ทอดทิ้งกลุ่มที่รับผลกระทบเขาก็ให้ค่าเวนคืนตามราคาประเมินไม่ได้กด ถ้าเกิดที่ที่เวนคืนไปแล้วเหลือที่ทำประโยชน์ไม่ได้รัฐซื้อหมดเลยอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่า ญาติของอาจารย์ผ่านทั้งบ้านทั้งที่เลยค่ะ